เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เรากลับมากันในบ้านหวานนะฮะคุณผู้ชม กับด่านโรงพยาบาลร้างที่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ จังหวะเมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ปุ่มชิปผมเนี่ยมันชอบแบบค้างนะฮะ ไปเดี๋ยวจังหวะนี้เปิดประตู ปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างว่ะ อะไรเนี่ย ผมเปิดไปแล้วไม่ใช่หรอ <laughs> ทำไมมันดูแบบมันปิดเอง โอเคตรงนี้ไม่มี แท่นพิธีนะครับ ตรงนู้นน่ะมันมีแท่นอยู่ ไฟอ่าแล้วเพื่อนแม่งเปิดหัวมาก็แบบ จะเล่นผีแล้วนะฮะ บอกไฟไฟเลย เดี๋ยวก่อนเพื่อนใจเย็นก่อนนะอุ้ยอันนี้คือโปสเตอร์ใหม่นี่ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย กะโหลกแดงอะไรวะบิ๊กบิ๊กอะไรสักอย่างหนึ่ง วางของให้ถูกตำแหน่งนะครับ เวลาเพื่อนวิ่งมาจะได้แบบ มีของเล่นนะฮะ แล้วก็สามารถเอาตัวรอดได้ โอเค water ผีน้ำ <laughs> ผีน้ำแน่นอนครับ เพื่อนบอก water โอเคจัดไป ฮึบ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเปิดพิธีนี้ โอเคกำลังมา my friend ผีมันมาหรือเปล่า
Hello. Hi.
โอ้เพื่อนเพื่อนเปิดได้ดี เพื่อนเปิดได้ดี โอ้ย โอ้โห มีการถอยหลังมา โอ้โห ผีตัวนี้ ธรรมดาที่ไหนแล้วเนี่ย ธรรมดาที่ไหน โอ้ยเอา
Wait a minute. Who are you?
โอ้ยเอาเอาอะไรอะไรอะไรเอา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  โอ้ย มันทำไมมันวาร์ป <laughs> ทำไมมันวาร์ป เมื่อกี้มันวาร์ปครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเลย เดี๋ยวก่อนเลย อันนี้ ไว้นี่ เอาถือไว้กับตัวก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อน อ่าสวดตรงนี้ดีกว่า มาเจน I'm coming for help <laughs> มาสวดด้วยกันนะครับ มันจะได้ไวกว่า ไวก็บ้าแล้วผีมาเนี่ย เจนมาเปล่า ไม่มาเหรอ โอเค โอ้โห สู้กันดูเดือด เดี๋ยวผม เนียนอะเนียน สายเนียน โอเค อันนี้คือแบบเก้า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 จุดอ่าเก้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 าอ่ะ เกือบเต็มแล้วเหลืออีกนิดเดียวนะครับ คือ โอเค มีคน เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย โอ้โห มันมีอันนี้มาตั้งแต่ตอนไหน เอาแล้วปิดทำไมอ่ะ เดี๋ยว โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยนิพาก่อน เออ อุ้ยโดนโดนเข้าไปสามที ถึงกับแบบมึนงงสวัสดีเพื่อน เอาแฟดไป <laughs> พี่พายบอกไอเวนถ้าโดนสามทีก็ขาวจะแย่อยู่แล้วโอเคตรงไหนวะเดี๋ยวผมหลงทางอ่ะ ผมหลงทาง เขาน่าจะตามเอ่อ ตามผมนี่แหละ โอ้ยโอ้ยเอาเอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 เขาแม่นอยู่เขาแม่นอยู่ปึ๊บปึ๊บปั๊บโอ้โหผมหลบไม่ได้เลยผมหลบไม่ได้เลยคุณผู้ชม ผมหลบไม่ได้เลยนะครับผมโดนทุกเม็ดทุกหน่วย อุ้ย เกือบแล้วไหมล่ะ วับ ก็ยังเกือบโดนอยู่ดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นก่อนไหม เฮ้ยปุ๊บ ขาว ขาวจั๊วเลยไหมอุ้ยวิ่งติดมุมด้วย เย้ย เย้ยโอ้โหโอ้โหติดมุมอ่ะโอ้โหติดมุม เฮ้ยผมว่าผมน่าโดนว่ะ ผมน่าจะโดน อยู่แหวบเฮ้ยเขาแปลงร่างโอ้โห โอ้โหโดนคารูพอดี <laughs> ลงข้างล่างเลยวิญญาณตกแตกยาม ตอนนี้เราก็จะเฟี้ยวมากไม่ค่อยได้โอ้โอ้โอ้เกิดบนเตียงเลยโอ้ my god ขอหาของไว้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเขาไล่ยามอยู่เดี๋ยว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 ก่อนนะ ฮึบไม้เรียวอ่ะไม้เรียวปราบผี เก้าเก้าสองแล้วคือเหลืออันนู้นใช่ไหม อ๋อนี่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 ทูบอยู่นี่เอาทูบไปปัก เฮ้ยเฮ้ย โหไล่นิพาอยู่อ่ะไล่นิพาอยู่ สู้เขานิพา เราย้อนสอนขึ้นไปดีกว่า เอ๋ได้ยินเสียงเหมือนนิพาแตกเอาเจนแตกไปตั้งแต่ตอนไหนวะ เจนตายไปแล้ว เนียนครับคุณผู้ชม จังหวะเนียน กริบเลยนะฮะเราสวดไปเลยจังหวะนี้ เป็นไปได้ก็ <laughs> คือแบบจะตายกันหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราสวดไปก่อนนะครับ อาจจะพลิกเกมได้ ฮึบ เขาไล่ใครอยู่ไม่รู้เลย เดี๋ยวลองดูว่านิพาเขาจะไปช่วยหรือเปล่า โอเคเขาไล่นิพา อยู่ชั้นล่างใช่ไหมเดี๋ยวไปชุบก่อนนะครับ ไปชุบก่อน ผมมาผมมาผมมา อ่ะ อ่ะเขาไล่เขาไล่นิพาอยู่แล้วก็ชุบเลย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะ วกอุ้ย นิพาไม่นา ฮึบ โอเค ชั้นบนเลยเหรอ ไกลไกล เอาแล้วไงคุณผู้ชมเอาแล้วไงครับ จังหวะนี้ เดี๋ยว ผมพูดขึ้นโอ้ยขึ้นไปชุบนิพาก่อนนี่นี่นี่ตรงนี้มี เสียดายนะมองหลังไม่ได้ เนี่ยมันมองได้แบบ ครึ่งๆนะครับ แต่เราก็ยังแบบ เกิดมา comeback เดี๋ยวไปเอาของก่อน เหลือเครื่องนู้นนะครับที่เอ่อเก้าเก้านะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าตรงนี้น่าจะเอ้ย เหลือเครื่องนี้ที่ยังไม่ได้สวด โอเคเพราะว่าเครื่องนู้นนะเก้าเก้าแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด ผมได้ยินเสียงเหมือนยามตายอ่ะคุณผู้ชม คิดไปเองว่าเออคิดไปเอง <laughs> มันปาไม่โดนนะแล้วก็เสกน้ำใหม่เมื่อกี้ เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนเอาสี่สิบเวนเอ้ย มาตอนพิมพ์พอดีเป๊ะ บอกเพื่อนก่อนนะครับว่าเครื่องนี้สี่สิบแล้ว ผมว่า <laughs> น่าจะสู้ไม่เอายามตาย ใครจะใครจะเป็นลายถัดไประหว่างผมกับนิพาครับ โอ้โห กลับมาปะ <laughs> ไม่ ไม่ no no oh no oh no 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 เฮ้ยโดดลง เฟดมาแล้วเฟดมาแล้วพี่น้องดื่มยาดื่มเลือด อยู่ไหน รับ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  โอ้โอ้โอ้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ผมไปไกลจัง ไปดักนู่นเลยเหรอ นี่ของช่วยชีวิต โอเค ดีกรุ๊ปตรงนี้แล้วกันนะนิพา <laughs> คือไปไล่นอนน่ะไล่นอนไปแล้ว สวดก่อนสวดก่อน เหลือหกนาทีนะครับ ชัดเจน ชัดเจนอุ้ยแล้วใครมาเปิดเจอยาตรงนี้ คือแบบ แจ่มแมวมากคือแบบผมนี่คือดวงดีของจริงอะไรจริง เย้ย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  ไป ออกแล้วโว้ย ลาลาก่อนครับ <laughs> คือเราก็ยังรอดได้เว้ยคือแบบจังหวะสุดท้ายนี่คือโชคดีจัดนะครับ เราเจอยาพอดีนะฮะแล้วก็ <laughs> เจอยาแล้วก็เจออะไรวะเดี๋ยว ยันนะครับแล้วก็ปิดประตูแล้วก็วิ่งออกไปเลยเมื่อกี้นี้คือโคตรดวงดีจัดๆนะครับ